เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่หายไปเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ หายไปประมาณ สี่วัน ห้าวันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมติดงานติดเรียนด้วยนะครับ แล้วที่จริงเนี่ย ผมอะตั้งใจจะรีวิวเกมเศรษฐีตั้งแต่เมื่อวานนะ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานเนี่ย ทางไลน์เนี่ยได้มีการปิดเซิร์ฟนะ คือเหมือนกับว่าเป็นการปรับปรุง คือผมรอตั้งแต่ ประมาณ เก้าโมงสิบโมงเช้าเมื่อวาน อันนี้ คลิปเนี่ยที่ที่เพื่อนๆดูเนี่ยคือผมถ่ายตั้งแต่คือผมถ่ายวันที่ ยี่สิบสอง วันวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ซึ่ง ก็คือปิดเซิร์ฟเมื่อวานนะ ผมปรากฏว่า ปิดเซิร์ฟตั้งแต่ตอนตีสามครึ่งจนถึงสิบโมงผมปรากฏว่าได้มีการเลื่อนเวลานะครับ ก็คือมีเพื่อนๆหลายคนเอ๊ะว่าเมื่อไหร่จะมาพอ เลื่อนไปเลื่อนมาจน จนบางคนเนี่ย เหมือนกับว่า หลายคนเนี่ยสงสัยเอ๊ะนี่เลื่อนเวลาหลายครั้งแล้วว่าทำไมยังไม่มา ผลสรุปว่ามาประมาณตอนห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนี่แหละครับ เพราะว่าตอนนั้นผมกำลังจะนอนแล้ว พอสักประมาณห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนี่แหละครับ ผมก็เปิดเข้าเกมดูอ้าวเข้าเกมได้แล้ว แสดงว่าทีมงานเปิดเซิร์ฟแล้วนะครับ หลายก็คือเพื่อนๆเนี่ยรอคอยกันมานานนะสำหรับ นี่นะครับ หน้าตาเมนูก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ ส่วนระบบเพชรระบบการสุ่มอะไรนี้คือจะยังไม่เข้า เพราะว่าผมไปดูใน แฟนเพจใน Facebook มาเขาบอกว่าถ้าเกิด อัพลงเลยเนี่ยมันจะเกิดบั๊กนะครับ ก็เลยระบบเพชรที่ว่าระบบการเจาะการ์ดอะไรเนี่ย มันจะมันจะยังไม่เข้านะครับ อ่ะเดี๋ยวไม่เสียเวลาเดี๋ยวในสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะแยกเป็น part ๆเพราะว่าเนื่องจาก มีอะไรให้รีวิวหลายอย่างมาก เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะรีวิวเป็นอันดับแรกเลยก็คือนี่หน้าตาเมนูใหม่นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเล่นหน้าตาเมนูเก่ามาตั้งแต่ตอนเวอร์ชั่นแรกตั้งแต่ เกมเศรษฐีเซิร์ฟเวอร์ไลน์เนี่ยเปิดให้บริการครั้งแรกจนถึงมาปัจจุบันก็คือ หน้าตาเมนูใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนี่ชินกันหรือเปล่านะสำหรับหน้าตาเมนูใหม่เพราะว่าหลายคนเนี่ยเล่น ก็คือเล่นเกมเศรษฐีเนี่ย จนเล่นหน้าตาเมนูเนี่ยชิน เพื่อบางคนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ชินนะ แต่เนื่องจากผมเนี่ยเคยเล่นของเซิร์ฟคาคาโอเซิร์ฟเกาหลีมาผมก็เลยรู้ ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือจี้ข้างล่างนะ อันเนี้ยลูกเต่านะ ที่จริงอ่ะแค่ดูรูปเราก็รู้แล้วนะว่ามันคืออะไรนะครับ อ่า แล้วก็ส่วนเรื่องของ อันดับแรกคือนี่เลยครับ จากเลเวลผู้เล่นนะครับ ตันเลเวลเจ็ดสิบขยายเป็นเวลถึงเวลเจ็ดสิบห้าแล้ว ซึ่งซึ่งของรางวัลเนี่ย แต่ละเลเวลเนี่ยก็จะต่างกันไป โดยเฉพาะ พอถ้าถึงเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ย สิ่งที่เราจะได้คือจี้แสงสว่างเหนือธรรมชาตินะครับ เพชรสิบอัน แล้วก็ชุดชุดการ์ด เดี๋ยวขออ่านนิดนึงนะครับ ชุดรับชุดการ์ดรับประกันคลาส A บวกนะครับ พอดีตัวหนังสือเล็กก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ระบบ กล่องข้อความก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หน้าตาเมนูในนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลูกเต๋า หน้าตาเมนูลูกเต๋าก็ยังเหมือนเดิม เข้าเกมก็ยังเหมือนเดิม ซึ่งและสิ่งที่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าก็คือการเชิญเพื่อนผ่านบลูทูธนะครับ ซึ่ง การเชิญเพื่อนผ่านบลูทูธเนี่ย รู้สึกว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนใน ไลน์ เนี่ย เราสามารถเชิญเพื่อนโดยการเชิญผ่านบลูทูธได้นะครับ นี่นะครับ เชิญเดี๋ยวเราเข้าดูกันนะครับ <coughs> อ่านี่นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ เชิญ อันนี้เชิญเพื่อนใน ไลน์ ปกติใครที่มีเพื่อนใน ไลน์ ก็เชิญผ่านตรงนี้เลย ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเชิญผ่านบลูทูธ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เราก็สามารถเชิญผ่านบลูทูธได้ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ย ก่อนเล่นเพื่อนๆต้องเปิดบลูทูธก่อนนี่นะครับ อยู่ไหนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นของ Android เนี่ย มีบลูทูธแน่นอน แต่ถ้าของ iOS เนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันเปิดบลูทูธได้หรือเปล่าของ iOS สำหรับเพื่อนคนไหนที่ใช้ iOS เนี่ย ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้านล่าง ให้หน่อยนะครับ ว่ามันเปิดบลูทูธได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ iOS นะครับ นี่ก็เชิญได้ตามปกตินะครับ อ่ะก็ขอรีวิว part แรกขอรีวิวเท่านี้ก่อน เดี๋ยว part หน้าผมจะมารีวิวแผนที่ใหม่กัน ซึ่งแผนที่ที่เพื่อนๆรอกันมานานคือแผนที่ สมรภูมิรบนะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมารีวิวกัน อันนี้ผม ขอตัดคลิปไว้เท่านี้กัน เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งถ่ายนาน ผมก็จะยิ่งอัพนาน เพราะกว่าจะอัพเสร็จเนี่ย โอ้โห ใช้หลายชั่วโมงมาก เพราะว่าเน็ตบ้านผมก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับ ลายเกมเศรษฐีเวอร์ชั่นใหม่นะ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกก็แล้วกัน พบกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ